คุยสัมภาษณ์น้องหน่อยวันนี้เป็นพระเอกเลยชื่อเสียงอะไรเรียงนามอะไร
ผมเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับ
โอ้ยสายสู้รู้กันเลย
ครับ
ทำไมมันโหด โหดมากเลยอ่ะวันนี้เออ
เรามาเพื่อแก้แค้นโดยเฉพาะครับ
เอ้าเคยแพ้เขาเหรอ
มาแก้แค้น
ใช่ครับ
เคยแพ้ แพ้ไง วันนั้น
แพ้สู้ไม่ได้ครับ
เอ้าเหรอวันนี้ทำไมทับต้นทับดอกเลยเหรอ
ใช่เพราะเราอยู่ในช่วงที่เราแบบมั่นใจที่สุดครับ
โอ้ยช่วงพลิกด้วยเนี่ยชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ถ้ารวมมันนอกด้วยครับ
เออรวมรวมรวมหมดเลย รวมทั่วทั่วโลกอ่ะ
ปีนี้สิบสามครั้งครับ
สิบสามครั้งปีนี้
แพ้แพ้แพ้ครั้งเดียว
ลุ้นเรื่องมวยได้แล้วมั้งเนี่ย
มันต่อยบ้านนอกด้วยครับ
อ๋อ
เรายังมีชื่อไม่เท่าพวกพี่ครับ
อ๋อเหรอเฮ้ยแต่ชื่อมาแล้วนะเนี่ย ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
รอ เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับ
นั่นมาแล้วเนี่ย ชื่อมาแล้วเนี่ย
รอปีหน้า
ฮะรอปีหน้าใช่ไหม
เราปีหน้าใช่ไหมมีลุ้นอยากอยากได้เหมือนกันเนี่ยขอตอนปี
มีลุ้นนะ
อยากได้ยอดมวยนะครับ
หน้า
ไอไอไอจังหวัดน้องกันไงเขา
เขา
เขาอาชีพไปแล้วนะป๊อปเนาะเขาอาชีพไปแล้ว
คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ไหม
เออ
ไม่ไม่ครับเพราะไฟต์ที่แล้วเราแพ้เขาขาดเลยครับ
ไม่คิดว่าจะ เราแพ้ขาดเลยสองยกนี้เราก็ยัง้คุมคุมๆอยู่
โอ
ใช่ครับเพราะเราแก้เกมมาดีครับบังซ้ายเขาเปลี่ยน
ยก พอแทงเข่าเขาตรงมุมมุมมุมแดงไอ้ยมุมเขาอะรู้สึกเอ้ยเขามีอาการ
ใช่ เขามีอาการยอมแล้ว
ก็เลยนี่ก็เลยอันนี้ก็เลยใส่เลย
เขา
โอ้โห
เร่ง speed เลย
กระซวกเขากี่ครั้งเลยจำได้ไหม
เยอะเลยครับ
โอ้น่าไม่ได้ต่ำกว่ายี่สิบครั้งเลยนะ
เยอะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบครั้งมั้ง
สามสิบครั้งอ่ะ โอ้โหแทงจ้วกจ้วกจ้วกเลย โอ้โหเอาเอาเอาอายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุ
เข้ายี่สิบสี่วันเกิดพอดีวันนี้
เอ้าวันวันเกิด
เอาวันนี้วันเกิดพอดี
วันนี้วันเกิดเอ้าฉลองวันเกิดเลยนี่
ฉลองวันเกิดพอดีเลย
ใช่ครับ
พี่
Happy birthday น้อง
พี่ฟอร์ดอาชีพเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นครับ
อ่าสามหมื่นบาทเนาะเอาพี่ฟอร์ดมามานึกโอ้โหพี่ วันนี้ทำไมมาโหดมากเลยเนี่ย
วันนี้ก็เด็กก็ตั้งใจครับ เพราะมีโปรแกรมวันต่อเลย
ฮะ โอ
วันวัน้ที่เดือนมกรา
เป็นไหน
วันที่ห้าวันที่ห้ามกรานะครับ
เรือ โอ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะทำให้ให้ดีกว่าเดิมเพราะคราวที่แล้วเนี่ยเอ่อเด็กอะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
้ เออเออ โอ
นะครับ แต่ก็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 ถึงประมาณตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
้ ครับผม
แต่ไฟไฟต์นี้จะทำให้ประทับใจนะครับ จะพยายามเอาโบนัสให้กลับบ้านให้ได้
เออ บันนี่เคยไปไปชกมาแล้ว
ครับชกมาแล้วชนะชนะ
เป็นไงบ้างเอ้าชนะนี่
ชนะแต่แต่ก็ยังต้องการโบนัสไงต้องการความแข่งห้านะครับน้อง
เออ อ๋อ เอาเอาให้ได้นะ แบบเข่าเนี่ยแบบเก่านี่แหละ ตีตีตีนี่แหละ
มีเขาไม่สอกอะ
เออ มีศอกด้วยไหนศอกไหนอ่าวันนี้เออพี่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 ขออะไรฉีดน้องเท่าไหร่นะครับ
วันนี้อาชีพสองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทวันนี้มันเกิดด้วย
ครับ ครับ
โอ้โหเอา happy birthday นะยินดีด้วย พี่ขวัญฝากให้มวยหน่อยฮะติดตามน้องหน่อย
ฝากติดตามอ่าค่ายมวยเพชรศิริชัยเอ้ยเดชเพชรสีทองด้วยนะครับว่าช่วงนี้ก็ร้อนแรง
ครับ โอ้โหร้อนร้อนกำลังร้อนมากเลยตอนนี้
หาตัวแพ้ไม่เจอ
เออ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 
อ่าพยายามจะทำให้เต็มที่นะครับให้ให้อ่าความเชื่อถือ
ครับ กลับมานะ
ครับ
อ่ะกลับมาแล้วล่ะกลับมาแล้วโอเคครับยินดีด้วยครับอ่ะถ่ายรูปหน่อย
ครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก ครับ
พอ.